เด็กหญิงลภัสรดาสุดปลื้ม ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดราษฎร์นิยมธรรม และผู้อุปถัมภ์พร้อมด้วยผู้ใหญ่ใจดี มอบทุนการศึกษาให้น้องไว้ใช้เป็นทุนการศึกษาและใช้ในชีวิตประจำวัน ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่โรงเรียนเทศบาลวัดราษฎร์นิยมธรรมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ โดยพบเด็กหญิงลภัสรดากิจสมัครอายุ 11 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของโรงเรียนเทศบาลวัดราษฎร์นิยมธรรม นั่งขายข้าวกล่องอยู่บริเวณหน้าโรงเรียน และพบนายขวัญเลิศพานิชมาศอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรี มามอบกำลังใจให้น้องลดา พร้อมช่วยน้องลดาขายข้าวไข่เจียวในช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยทางด้านของนายขวัญเลิศนะคะก็บอกว่าแม่ลูกคู่นี้เนี่ยเคยเดินทางมาที่สำนักงานและขอให้เซ็นเอกสาร รับรองว่าเป็นครอบครัวที่ด้อยโอกาส และขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อขอรับทุนการศึกษา จึงได้มีการตรวจสอบสถานะทางบ้าน พบว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนเรียนดีนะคะ แม่ของน้องเนี่ยป่วยเป็นโรคไต และทางบ้านก็ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการส่งน้องเรียนจริงๆค่ะ ตนเองจึงได้เซ็นเอกสารรับรองข้อมูลให้ทันทีนะคะทุกวันนี้น้องลดาและแม่เนี่ยจะต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อทำข้าวไข่เจียวแล้วก็ไข่ข้น ใส่กล่องไปขายที่หน้าโรงเรียนวัดราษฎร์นิยมธรรมหรือว่าวัดนอก ตั้งแต่เวลา 6 โมงถึง 7 โมงเช้านะคะ เพื่อนำรายได้ไปเป็นทุนการศึกษาแล้วก็ใช้จ่ายภายในบ้าน รวมถึงดูแลแม่ที่ป่วยเป็นโรคไตในระยะสุดท้ายด้วย ซึ่งทางคุณแม่เนี่ยนะคะก็ฝึกฝนให้น้องรู้จักวิธีสร้างรายได้จากการทำมาหากิน อนาคตจะได้ดำรงชีพได้อย่างไม่ต้องลำบากค่ะโดยทางด้านของดร.เอกชัยสาโรจน์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดราษฎร์นิยมธรรมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เปิดเผยนะคะว่าทางโรงเรียนและสมาคมผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยได้มีการช่วยเหลือเด็กหญิงลภัสรดากิจสมัครอายุ 11 ปี ซึ่งอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของโรงเรียนเทศบาลวัดราษฎร์นิยมธรรมค่ะ โดยทางโรงเรียนนะคะได้จัดหาทุนการศึกษาแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยมอบทุนการศึกษาให้น้อง โดยเมื่อ 2 วันที่แล้ว โรงเรียนและผู้ใหญ่ใจดีได้เข้ามามอบทุนการศึกษาให้กับน้อง ซึ่งทางโรงเรียนนะคะก็มีความภูมิใจกับเรื่องราวของน้องลดานะคะ เนื่องจากน้องเนี่ยมีความกตัญญูกตเวทีรู้จักที่จะดูแลครอบครัว และที่สำคัญน้องเป็นเด็กที่เรียนดีด้วยนะคะ ตั้งใจเรียน หลังจากนี้ทางโรงเรียนเทศบาลวัดราษฎร์นิยมธรรมเนี่ยจะคอยผลักดันเด็กหญิงลภัสรดาจนจบการศึกษามัธยม แล้วก็จะหาทุนการศึกษาให้น้องอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ
พัฒดากิจสมัครนะครับ ทางโรงเรียนโดยสมาคมผู้ปกครองและครูนะครับ โรงเรียนเทศบาลวัดราชนิยมธรรมนะครับ ก็ได้มอบทุนการศึกษาให้กับน้องลภัสดานะครับ และนักเรียนอื่นๆนะครับ อีก 15 ทุนนะครับ เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ ซึ่งก็ได้มีการมอบทุนให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งจะเป็นการดูแลนะครับในเรื่องของสวัสดิภาพและสวัสดิการนะครับ เพื่อเอาไปเป็นค่าใช้จ่าย ต่างๆนะครับในการเรียนด้วยแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ นอกจากสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเทศบาลวัดราชนิยมธรรมจะให้การช่วยเหลือแล้วนะครับ โรงเรียนของเรายังได้รับ การอุปการะคุณนะครับจากผู้มีอุปการะคุณต่างๆนะครับ ที่จะมอบทุนการศึกษาให้เด็กๆนะครับเป็นประจำทุกปี ก็ได้แก่กองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดชลบุรี1นะครับ ซึ่งก็มอบทุนเป็นประจำเกือบทุกปีเลยนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็ให้เงินมาล้านกว่าบาทนะครับ ซึ่งก็เราก็นำมาจัดสรรเป็นทุนการศึกษาทุกๆปีงบประมาณนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีบริษัทสหพัฒนพิบูลโทษครับ มีบริษัทนะครับแพนเอเชียฟุตแบร์จำกัดนะครับ แล้วก็บริษัทไลออนนะครับ ซึ่งก็มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนของเราด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้มีอุปการะคุณนะครับ จากหน่วยงานต่างๆนะครับ ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ มอบเงินให้กับนักเรียน ซึ่งเราก็ จำนำเงินเหล่านี้นะครับ มามอบเป็นทุนการศึกษานะครับ ให้กับเด็กๆทุกคนในโรงเรียนนอกเหนือจากน้องนภัสรดาด้วยนะครับ ส่วนน้องนภัสรดาเองเนี่ยนะครับ เราก็ ดำเนินการนะครับ นอกจากจะช่วยเหลือในเรื่องของทุนการศึกษาแล้วนะครับ เราก็ยังมีการดูแลในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียนหรือศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับ โดยโรงเรียนเทศบาลวัดราชนิยมธรรมนะครับ เราก็เปิดโอกาสให้นักเรียนนะครับ ได้เรียนนะครับ จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เลยนะครับ เพราะว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขายโอกาสทางการศึกษานะครับ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ซึ่งเราสามารถดูแลน้องนภัสรดาได้จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เลยครับ ขอบคุณครับ
ครับสำหรับการเรียนของน้องผลการเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
นักเรียนก็อยู่ในเรียนในระดับดีนะครับ เกรดเฉลี่ยก็ 3 กว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นนักเรียนที่ มีผลการเรียนดีและที่สำคัญนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่โรงเรียนของเราเนี่ยภาคภูมิใจก็คือว่านักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ตรงตามเป้าหมายนะครับ และจุดเน้นของ กระทรวงมหาดไทยนะครับนะของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยนะครับ ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และจริยศึกษานะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่โรงเรียนของเราได้เน้นย้ำนะครับ นอกเหนือจากวิชาการแล้ว เด็กนักเรียนของเรายังต้องมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ สิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีครับ ซึ่งเราเน้นในเรื่องของการกตัญญูต่อ 3 สถาบันหลักของชาติคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และผู้มีพระคุณนะครับ ซึ่ง บิดามารดาก็คือผู้มีพระคุณของนักเรียนใช่ไหมครับการที่น้องลภัสรดาเนี่ยมาช่วยคุณแม่นะครับขายไข่เจียวก็ถือว่าเป็นการดูแลนะครับตอบแทนพระคุณของผู้มีพระคุณก็ถือว่าการอบรมสั่งสอนนะครับในเรื่องของวิชาการและคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนเทศบาลวัดราษฎร์นิยมธรรมได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีสะท้อนมาที่ตัวของเด็กเองนะครับว่าได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีโดยที่คุณครูไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนนะครับเขามีคุณธรรมอยู่ในหัวใจ
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน